พี่ไม่มีเงินดาวน์จะออกรถได้ไหม เพื่อนของเพื่อนมันบอกว่าออกรถกับพี่สบาย ซื้อกับพี่แล้วมันได้จริงไหมได้ของแถมมากมาย ซื้อกับพี่ได้จริงไหมได้ของแถมกระจายโย่ วันวันพี่เอาแต่โทรเงินจงเงินจองเงินดงเงินดาวพี่ก็ต้องหา เธอบอกให้ดูให้ดี ซื้อรถทั้งทีให้สมฐานะ กูกะจะไปจองรถอยู่แล้ว พอดีเพื่อนโทรมาหา เฮ้ยกูไปดีกว่า ไปไหนอะ ไปจองรถสวัสดีครับ ผมกรุงมิตซูครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูมมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทโอ้วันนี้มาพร้อมกับสายฝนเลยครับ แต่ก็ยังมีแสงอยู่นะครับโอเคครับ วันนี้ผมมีรถคันนี้เลยครับ จะไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดยโสธรนะครับ ซึ่งวันนี้มารีวิว มาให้ลูกค้าดูนะครับ ว่าแต่งอะไรบ้างนะครับผม คันนี้นะครับเป็นกระบะ 4 ประตูยกสูงตัวท็อปนะครับเกียร์ออโต้นะครับผมด้านหน้ามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านบนก่อนเลยนะครับผมใส่นะครับเป็นสกู๊ปหน้านะครับ ตัวนี้รถสีขาวนะครับ ก็จะตัดเป็นแบบสีขาวแล้วก็ดำให้นะครับ แล้วก็มีเพิ่มตัวหนังสือไททันนะครับ เข้ามาให้นะครับทำให้ดูมี สวยงามมากขึ้นนะครับ ตัวหนังสือสีดำกับรถสีขาวนะครับผม แล้วก็มีตัวครอบนะครับ ซึ่งเป็นครอบไฟหน้านะครับ เป็นเงาดำนะครับ ให้ดูมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลงมานะครับ ก็จะมีพวกไฟครอบไฟ ตัดหมอกนะครับ แล้วก็จะมีครอบตัว C นะครับ แล้วก็เด่นๆเลยนะครับ จุดเด่นเลยนะครับ ก็คือเป็น ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าสเกิร์ตหน้านะครับ ซึ่งจะมีหูแดงแล้วก็มีไฟ LED ด้านข้างนะครับ ใส่คิ้วล้อ แบบมีหมุดนะครับ แบบเงาดำให้นะครับ สวยงามลงตัวเลยนะครับ แล้วก็จุดเด่นครับผม จุดเด่นคือล้อแม็กครับขอบ 18 นะครับ ซึ่งเป็นยางใหญ่นะครับ อันนี้นะครับเป็นแบบออฟโรดนะครับ ยางแบบใหญ่สวยงามเลยนะครับล้อแม็กแบบสวยงามเลยครับ อันนี้แบบ สีแดง ดำนะครับ สวยงามมากครับ อันนี้ล้อแม็กโอเคเลยครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่จุดเด่นก็คือเป็นสติกเกอร์ด้านข้างนะครับไททันนะครับ แล้วก็ออฟโรดนะครับ นี้เลยนะ แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตรงครอบนะครับจะเป็นสีดำนะครับเนาะแล้วก็มือจับสีดำนะครับแต่เราใส่ตัวเบ้าสีดำ มีคำว่าไททันสีแดงให้มันก็เลยดูสวยงามขึ้นมาทันทีนะครับ ใส่ กันสาดข้างบนได้ด้วยนะครับผม อ่ะมาจุดเด่นหลักๆ ด้านหลังกันเลย ด้านหลังครับเป็น roll bar เหล็กครับโอ้โหแข็งแรงทนทานสไตล์ออฟโรดลุยได้ดังใจแน่นอนครับ โอ้โหนะครับ กระบะ liner เราใส่ให้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับจะได้เห็นว่าตรงนี้มีอะไรนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น ตัวปิด ฝาท้ายกระบะนะครับ ซึ่งเป็นของ Carryboy นะครับเป็นมือเลื่อนนะครับ สวยงามนะครับนี่ก็คือการ ขโมยมาขโมยของเราเนาะ สวยงามเลย แล้วก็ด้านท้ายครับเราจะมีตัวครอบนี่เลยครับครอบฝาท้ายนะครับเป็น ของนี่เลยครับมิตซูบิชิเนาะ แล้วก็ มีครอบไฟท้ายด้วยนะครับ เด่นๆก็แน่นอนครับเป็นกล้องถอยหลังนะครับมือจับนะครับสวยงามเลยคันนี้จะ ครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับอยากแต่งแบบนี้นะครับ โทรติดต่อผมได้นะครับผมกรุงมิตซูนะครับเบอร์โทรนะครับ0944593365นะครับแล้วก็ลูกค้าท่านไหนอยากมาพบที่โชว์รูมนะครับที่โชว์รูมมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะครับมาง่ายๆเลยครับขึ้น BTS ครับลงที่สถานีบางนานะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ